อาบน้ำตัดขนสั้นกันนะครับ น้องมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงแล้วก็ขนพันกัน ตัดขนสั้นนะครับ เป็นทรงบูตัวสั้นเหลือครึ่งเซนนะ จะได้ดูแลง่ายลดการหลุดร่วงของเส้นขน ลดปัญหาขนพันกัน ลดการสะสมความชื้นที่ผิวหนังและขนน้องจะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันนะครับ ลดโอกาสการเป็นโรคผิวหนัง ลดการสะสมเห็บหมัดไรได้ด้วยนะครับ แล้วก็ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย น้องจะได้ไม่หอบเวลาที่อากาศร้อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง เสร็จแล้วนะครับ น้องมาตัดทรงขนสั้นเพื่อที่จะดูแลง่ายเป็นทรงบูหน้ากลมนะครับ ตัวสั้นเหลือครึ่งเซน จะได้ลดปัญหาเรื่องการหลุดร่วงของเส้นขน ลดปัญหาเรื่องการสะสมความชื้นในร่างกายที่ทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดการสะสมเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ดูแลง่ายอาบน้ำเป่าแห้งไวครับ ทรงขนสั้นนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน ในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ไอ ดี ไลน์ หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม มีบริการรับส่งด้วยนะครับ โทรมาสอบถามจองคิวกันได้ และได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับสำหรับลูกค้าที่ไปใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ขอบคุณครับ